รวม10การ์ตูนสั้นที่ดูจบแล้วบันเทิงสมอง มั้ง ผมอ่ะมีหนึ่งคอสองไหล่ ผมเลยมีไหล่มากกว่าคอ ก็เลยหล่อมากกว่าใคร และนี่ก็คือคนที่อยู่ในชุดของหมีเกลือ
น้องรักไม่รู้จะไม่เจอจะจือไหม
เฮ้ยมึงว่าใครอยู่ในชุดหมีเกลือวะ
ไม่นั่นไม่ใช่คนนั่นหมี
ไม่นั่นมันคนใส่ชุดหมีแต่ใครเป็นคนใส่วะกูอยากรู้
หมีใส่
คนดิคนใส่
หมีใส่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 
คนใส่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 
เอ้โลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
เมื่อผมหิวตอนดึกแล้วเจอสิ่งนี้
หิวหิวหิว หิวเหอ โอ้โอ้โอ้หิว
เมื่อคุณกำลังเศร้าแต่เพื่อนของคุณดันมีอารมณ์ขัน
กูกำลังเศร้ามาก ไอ้คนกำลังเศร้าอยู่นี่มึงยังมีอารมณ์ขันอีกเหรอวะ
เมื่อแฟนของคุณฝากคุณซื้ออาหารหมาแต่ไม่บอกยี่ห้อ
ที่รักที่รักก่อนกลับบ้านเขาฝากซื้ออาหารหมาด้วยนะ
ได้เลยจ้ะจะเอายี่ห้ออะไรดีจ๊ะ น้องๆพี่ขอเพชรดีกรีห่อหนึ่ง ทำงานอาชีพเดียวกันแท้ๆจะทะเลาะกันทำไมอ่ะ
ฮ่าคนสมัยนี้นี่ควบคุมอารมณ์กันไม่เก่งเลยเนอะ
นั่นสิก็ไม่รู้หรอกนะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะแต่ความรุนแรงไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้ด้วยเหรือวะทำงานอยู่ที่เดียวกันแท้ๆ
จริงมึงทำงานสายอาชีพเดียวกันแท้ๆจะทะเลาะต่อยตีกันทำไมวะเฮ้ย
เออดิแบบนี้พรุ่งนี้จะมองหน้ากันติดเหรอวะ
แย่แย่
เออใช่แย่แย่
เออจริงแย่แย่
ถ้าอยากจะเป็นโจรห้ามลักแมว
ป้อนนี่คือการหยุดส่งเงินของแกที่มีทั้งหมดในบัญชีมาให้หมดเดี๋ยวนี้
<laughs> อย่าปล้นผมเลยครับลุง
นี่ไม่ใช่ประโยคขอร้องแต่เป็นคำสั่งเพราะงั้นแกช่วยหยุดใช้ปากแล้วจงใช้มือควักเงินของแกออกมาแล้วส่งมาดูดิแล้ว
แต่ว่าถ้าลุงเอาเงินของผมไปหมดแล้วแมว3ตัวที่รอผมอยู่ที่บ้านเจ้าวิเชียนกูดดี้ทีโอมันจะเอาข้าวที่ไหนกินน่ะลุงผมจะเอาตังค์จากไหนไปซื้อข้าวให้มันกินน่ะ ปล่อยผมไปเถอะนะ
กลับดีๆล่ะไอ้หนูอย่าลืมซื้อข้าวให้ตอนกินเยอะๆนะถ้าตังเหลือก็ซื้อของเล่นไปฝากน้องด้วยล่ะน้องจะได้มีความสุข
อะไรวะ นี่ก็คือผมตอนที่เข้าห้องน้ำครั้งแรกหลังจากที่กินบุฟเฟ่ได้1 วัน นี่เลยวะหน้าตาของอาหารที่เคยมีมูลค่าถึง 1,299 บาทลาก่อน เมื่อแม่ถามผมว่าทำไมผมสอบเลขได้0 คะแนนเฮ้ยไอ้ลูกชายทำไมแกสอบเลขได้0 คะแนนหือ
เพราะว่าตัวผมนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อทำแคลคูลัสครับแม่
ไม่ใช่เพราะว่าแกยังตั้งใจเรียนไม่มากพอยังไงล่ะ บ้านะ
เอ้ยส่วนวิชาเพศศึกษานั้นเฮ้ยผมได้เกรด 4
เหี้ยลูกกูเบียวสัส และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมลาออกจากออฟฟิศ บอสครับผมขอลาออก
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณอยากลาออกอ่ะคุณแต้มนี่ผมยังจ่ายคุณไม่มากพอหรือไง
เพราะว่าห้องน้ำของออฟฟิศที่นี่ไม่มีที่ฉีดตูด เรื่องเกิดจากเมื่อผมลืมที่จอดรถว่าจอดรถไว้ตรงไหน
นี่ที่รักจอดรถไว้ตรงไหนกันเนี่ยจำเลขที่จอดรถของตัวเองได้หรือเปล่าอะฮะเธอพาเขาเดินหารถมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮัลโหล
บอกมาตามตรงนี่มึงลืมที่จอดรถสินะ
ใช่เขาเป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับว่าตัวเองจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ที่ไหน
สรุปคือมึงลืมจริงๆสินะ
แต่เขาก็รอบคอบมากพอที่จะมีแผนสองถ้าเกิดกรณีที่ตัวเองจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ช่องไหนอันนะเพราะว่าเขาถ่ายรูปเลขที่จอดรถมาน่ะสิ
ก็แค่เนี้ยไหนเปิดรูปสิ
<laughs> ได้เทเล
บอกเขาทีว่าเธอไม่ได้ถ่ายมาแค่รูปเดียว
เขาจำได้ว่าก็ถ่ายมาหลายรูปอยู่นะแป๊บแป๊บ เอา